วันนี้มาติดตั้งให้คุณลูกค้านะครับผม10 เครื่องด้วยกันนะครับผม Receiver ของ ThaiSat นะครับ RV 102ครับผม ภาพคมชัดระบบ SD ครับผม
นี่คือการต่อนะครับนักเรียนก็คือในชั่วโมงแรก
นี่ก็อีกจุดหนึ่งครับผม
ต่อไปก่อน
ความคมชัด
อย่างน้อย
ไทยแซทนะครับผม
แต่ถ้าเกิด ใครที่ต่อแล้วนะครับมี
คุณลูกค้าต้องการ
ก็ต้องเช็คว่าเราเปลี่ยน
ช่างที่ทำงานนั้นชำนาญงานมาติดตั้งนะครับผม ช่างสายันออโต้เซอร์วิสครับ โทรศัพท์ 0815031915 0814075234 ครับผม
พอสมัครแล้ว
ครับผม เดี๋ยวอีกห้องหนึ่งครับ วันนี้มาส่งงานคุณลูกค้าครับผม
To be Nicholas murders was his disguise. He killed Curtis' mother because she forced him to.
ความคมชัดมีนะครับผม
His child life. That's why he
ไทยคม C band กับ KU band นะครับผม แล้วก็ระบบ Wi-Fi ครับผม ครับผม นี่ก็อีกห้องหนึ่งครับ ก็จะเป็น DVD มี100 นิ้วครับ55 นิ้ว ครับ ก็มีระบบ ลิงก์ไปห้องหนึ่งได้ครับผม ทำตามคุณลูกค้าครับผม เครื่องมือช่างนะครับ คุณลูกค้าทุกคนทุกท่าน จะมีงานเล็กงานใหญ่งานเก่างานใหม่ครับ จะติดต่อช่างสายันออโต้เซอร์วิส โทรศัพท์ 0815031915 0814075234 ครับผม รับติดตั้งจานดาวเทียม C band KU band ทีวีช่องต่างประเทศ ติดตั้งทีวีแขวนทีวี นะฮะกล้องวงจรปิด ได้หมดครับผม นี่คือตัวลิงครับผมรับสัญญาณจากอีกห้องหนึ่งครับ ก็มาที่ห้องไฟครับผม
โอ้ทีวีไม่ใช่น้ำร้อนไม่เท่าไหร่หรอกผมก็ไม่ได้ใช้
โอ้ยขอ
วันนี้มาส่งงานคุณลูกค้าครับผม
สายยางสายยาง
อะไรไม่รู้อะ กวางหรืออะไรนี่แหละ นอนเล่น
นี่ต้นอะไรเนี่ยต้น น้ำแทงบ่
อยากแล้วว่ามันนำแทงบ่แม่นแทงเอาดอกบ้าอะไร
บ่เป็นหนามหนามแม่นบ่
เอออย่างนอก ลืมอีกแล้ว ตะกี้อยู่พักนึงผมก็บ้าอยู่พักนึงได้จัดสวน
แม่นบ่
ก็ ผมบ่ต่อเนื่องผมก็เลยเซาเฮ็ด ต้องให้มืออาชีพเขาเฮ็ดดีๆความจำบ่ดีแล้วทุกมื้อก็ได้
บ่เป็นเล่น
มือก็บ่ได้
ไม่งานต้องรอบ่
นะ
ต้องรอบ่
ต้องรอ
สลับกันบ่
ส่วนมากเสาร์อาทิตย์สิ่งดีโลกที่สุดเฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์นี่โฟเลย มาบ้านของน้อง
สวัสดีครับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ